สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปไขข้อข้องใจกันว่าสำหรับผู้เล่นใหม่แล้ว ควรที่จะต้องเลือก OldSeal ตัวไหนเป็นตัวแรกดี นอกจากนี้นะครับหากนำเอา OldSeal เนี่ยไปเปรียบเทียบกับตัวละคร top tier ในแต่ละธาตุแล้ว จะมีความสามารถที่แตกต่างกันยังไง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า OldSeal นั้นไม่ใช่ตัวละครที่เก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับหลายๆคนจะเข้าใจว่าหลังจากที่เราได้ OldSeal มาแล้วเนี่ยไอด่านที่เราติดๆอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะผ่านไปได้โดยง่ายนะครับความคิดนี้เนี่ยเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่า OldSeal เนี่ยก็เหมือนกับตัวละครอื่นทั่วๆไปครับมีจุดเด่นแล้วก็มีจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่า OldSeal ทั้ง4ตัวเนี่ยก็มีจุดเด่นที่เหมือนๆกันอยู่นะครับอย่างจุดเด่นแรกที่เหมือนกันเนี่ยก็คือทั้ง4ตัวนั้นมีพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างสูงครับจึงทำให้ OldSeal ทั้ง4เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบปกติเนี่ยได้ค่อนข้างแรงกว่าตัวละครทั่วไปครับเรื่องต่อมาที่ค่อนข้างเหมือนกันนะครับก็คือตัวละครทั้ง4ตัวนั้นจะมีการเก็บ stack Wish นะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครเหล่านี้นะครับสามารถที่จะใช้ skill เมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องรอ cooldown ขอเพียงแค่ stack ครบซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับการเก็บ stack ให้ได้เยอะๆนะครับหรือบางครั้งเนี่ยการใช้ skill บ่อยๆก็อาจจะทำให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายในครั้งถัดไปเนี่ยได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับและสำหรับเรื่องที่เหมือนกันเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือ OldSeal ทั้ง4นั้นในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อย Impact หรือว่า Overpower สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเล่นไปนานๆนะครับและมีการสะสม stack ให้มากเพียงพอเนี่ยก็จะทำให้ OldSeal เหล่านั้นสามารถที่จะเก่งขึ้นมาได้และด้วยเหตุผลนี้แหละครับจึงทำให้ OldSeal นั้นค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปเล่นในด่านที่มีจำนวน turn หรือว่าจำนวน wave เยอะๆเพราะว่า OldSeal เนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำการสะสม stack Wish ให้ได้มากเพียงพอก่อนจึงจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของภาพรวมนะครับข้อดีข้อเสียของ OldSeal ในแต่ละตัวกันแต่ว่าจะไม่ได้เจาะลึกมากนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากฟังแบบเจาะลึกเนี่ยผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปรีวิว OldSeal ในแต่ละตัวที่ผมเคยทำไว้ซึ่งรีวิวไว้ครบแล้วนะครับคลิปนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดที่เจาะลึกมากกว่านะครับก็สามารถที่จะไปย้อนดูกันได้ทีนี้กลับมาที่คลิปนี้นะครับเริ่มต้นที่ Requiem เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Requiem เนี่ยเป็น OldSeal ประจำธาตุไฟฟ้าที่มีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของการใช้งาน Active Skill นะครับในการที่จะเคลียร์ลูกน้องบอสแล้วก็สร้างความเสียหายได้หลายเป้าหมายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว นอกเหนือจากนี้เนี่ยตัว Equipment เนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำให้การโจมตีปกติของRequiem นั้นนะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบหมู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าในส่วนของ Chain Combo เนี่ยก็จะยังคงเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ ด้วยความที่ Requiem นั้นเป็น Detonator นะครับ ก็จะยังมีความสามารถที่โดดเด่นในเรื่องนี้อยู่ ดังนั้นนะครับหากสรุปแบบง่ายๆเนี่ย Requiem เนี่ยก็จะเป็นตัวที่นอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้แล้ว ในส่วนของลูกน้องบอสเนี่ยก็สามารถที่จะเคลียร์ได้ดีเช่นเดียวกัน ทีนี้ในส่วนของข้อเสียนะครับด้วยความที่ Active Skill นั้นเน้นไปในทางของการเคลียร์ลูกน้องบอสเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่า Chain Combo เนี่ยเน้นไปที่การโจมตีบอสซึ่งมันก็ไม่ได้โดดเด่นไปที่ด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษเหมือน Detonator ตัวอื่นๆที่ทั้ง Active Skill และ Chain Combo เนี่ยเน้นโจมตีบอสนะครับดังนั้นนะครับ Requiem เนี่ยจึงกลายเป็น Detonator ที่มีความสามารถแบบกลางๆ ไม่ได้เด่นไปที่ด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ข้อดีก็คือสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายครับต่อให้ในด่านนั้นจะมีบอสยืนอยู่ตัวเดียว หรือว่ามีบอสและมีลูกน้องบอสเนี่ย Requiem ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ทั้งคู่ครับ มาต่อกันที่ OldSeal ประจำธาตุน้ำนะครับนั่นก็คือ Rigel นั่นเองครับโดยจุดเด่นหลักๆเลยนะครับก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายต่อบอสขนาดใหญ่เนี่ยได้รุนแรงมากๆ เพราะว่ามีความสามารถในการ boost damage ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการ boost damage แบบเทหมดหน้าตักนั่นเอง เพื่อที่จะทำการฆ่าบอสตัวนั้นให้ได้ภายใน turn เดียว โดยตัว Active Skill นะครับสามารถที่จะกดใช้งานได้หลายครั้งภายใน 1 turn ซึ่งหลังจากที่ทำการ boost damage ไปแล้วนะครับทั้งการโจมตีปกติ และการโจมตีด้วย Chain Combo ของ Rigel เนี่ยก็จะแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในส่วนของข้อเสียนะครับด้วยความที่เรเกลนั้นเป็นตัวที่เน้นโจมตีระยะประชิดแบบสุดโต่ง ดังนั้นการสร้างความเสียหายทั้งหมดเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องเข้าใกล้ศัตรูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และนอกเหนือจากการสะสม stack เพื่ออัด damage หนักๆใส่ศัตรูแล้วเรเกลเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจอีกเลยครับ มาต่อกันที่ OldSeal ประจำธาตุพืชนั่นก็คือมิสทอสนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของข้อดีนะครับก็คือสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวด้วย Chain Combo เนี่ยได้แรงมากๆครับ และในขณะเดียวกันเนี่ย Active Skill นะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้แรงมากๆอีกด้วย หากเราทำการสะสม stack Wisp ไว้ได้เยอะๆ แล้วทำการกดใช้งาน Active Skill ในครั้งเดียว แต่ในส่วนของข้อเสียเนี่ยก็มีเยอะเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายด้วย Chain Combo นะครับ ถึงแม้ว่าระยะการโจมตีเนี่ยจะค่อนข้างไกลและรุนแรงมากๆ แต่ก็สามารถสร้างความเสียหายได้ทีละแค่1เป้าหมายเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้นะครับถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงพอสมควรเลย เมื่อเจอด่านที่ต้องมีศัตรูเยอะๆ หรือว่าเจอบอสที่สามารถเรียกลูกน้องออกมาได้ ด้วยความที่เป็น sniper นะครับ จุดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายระยะไกลเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอมิสโทสเนี่ยมีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้แก่บอสขนาดใหญ่เนี่ยก็เลยดูเหมือนว่าจะถูกลดทอนความสามารถหลักของ sniper นั่นก็คือการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูหลายเป้าหมาย หรือว่าเน้นเคลียร์ลูกน้องบอสออกไปนั่นเองครับ และสำหรับ OldSeal ตัวสุดท้ายนะครับเป็น OldSeal ประจำธาตุไฟที่มีชื่อว่า Force Fire นั่นเองครับซึ่งจุดเด่นหลักๆนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายเนี่ยได้ไกลจนสุดกระดานได้ครั้งละหลายๆเป้าหมายอีกด้วยโดยในส่วนของ Active Skill นะครับสามารถที่จะใช้งานได้หลายครั้งภายใน1 turn และสำหรับจุดเด่นที่ไม่เหมือนกับ OldSeal ตัวอื่นๆนะครับนั่นก็คือไม่จำเป็นต้องดอง skill เพื่อที่จะทำการสะสม stack แล้วใช้ skill แรงๆในครั้งเดียวนะครับแต่ว่า Force Fire เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นในทุกครั้งนะครับที่มีการใช้งาน skill เนี่ยการใช้งาน skill ในครั้งถัดไปเนี่ยก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองทำให้ Force Fire นะครับสามารถที่จะใช้งาน Active Skill เนี่ยได้บ่อยครั้งโดยที่ไม่ต้องดอง skill เหมือนกับ OldSeal ตัวอื่นๆครับ ทีนี้ในส่วนของข้อเสียนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าการทำ damage กับบอสขนาดใหญ่ของ Force Fire นั้นค่อนข้างที่จะแย่ตามแบบฉบับของ Sniper นะครับนอกจากนี้เนี่ยระยะการโจมตีนะครับจะใกล้หรือว่าไกลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนกระเบื้องที่ chain combo ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะโจมตีได้ไกลทุกระยะเลยซะทีเดียว ทีนี้พอพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า Force Fire ทำไมดูเป็น OldSeal ที่ดูไม่เก่งเท่ากับ OldSeal ตัวอื่นเรามาทำความเข้าใจกันแบบนี้ครับว่าสำหรับธาตุไฟนั้นนะครับมี Detonator ค่อนข้างที่จะเยอะครับซึ่งหาก OldSeal ประจำธาตุไฟเนี่ยกลายเป็น Detonator ที่โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ไปอีกหนึ่งตัวเนี่ย OldSeal ประจำธาตุไฟอาจจะไม่มีความน่าสนใจหรือว่าน่าหยิบมาใช้งาน แต่ในขณะเดียวกันนะครับการที่เป็น sniper และมีความสามารถในการสร้างความเสียหายระยะไกล ซึ่งเป็นความสามารถที่ตัวละครธาตุไฟนั้นไม่ค่อยจะมีกันสักเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับการที่ Force Fire เป็นแบบนี้เนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะมาถูกทางแล้วนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยหากเราต้องการตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายระยะไกลเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะหยิบ Force Fire มาใช้งานได้ครับ เราจะเห็นได้ว่า OldSeal แต่ละตัวนั้นก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครนะครับที่คาดหวังเหลือเกินว่าได้ OldSeal มาแล้วเนี่ย ID เราจะต้องเก่งขึ้นเนี่ยขอให้คิดใหม่แล้วก็เผื่อใจเอาไว้สักหน่อยนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยในขณะที่เรารอทำ quest เพื่อที่จะได้รับ OldSeal แล้วบังเอิญได้ตัวละคร top tier ของแต่ละธาตุมาเนี่ยเราก็อาจจะมีความสองจิตสองใจว่าจะหยิบตัวไหนมาใช้งานดีนะครับและเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันครับว่าระหว่าง OldSeal กับตัว top tier ของแต่ละธาตุที่มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกันเนี่ยตัวไหนนะครับมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไปยังไงนั่นเองครับเริ่มต้นกันที่ Requiem นะครับซึ่งเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับมิคาเอลซึ่งเป็นตัวละครที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันที่สุดนะครับในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกครับว่ามิคาเอลเนี่ยจะสามารถทำ damage กับบอสขนาดใหญ่ได้ดีกว่าอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Active Skill นะครับรวมไปถึง Chain Combo เนี่ยล้วนแล้วแต่เน้นการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ทั้งสิ้น แต่ว่าเลคเวียมเนี่ยก็จะโดดเด่นกว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะลูกน้องบอสที่อาจจะถูกเรียกออกมาเป็นจำนวนมาก และอาจจะยืนในจุดที่ค่อนข้างไกลกัน ซึ่งมิคาเอลเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินเก็บได้หมด หรือถึงแม้ว่าจะสามารถเดินเก็บได้หมดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปลืองกระเบื้องแล้วก็เปลือง turn ไปไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งเลคเวียมเนี่ยก็จะโดดเด่นกว่าในจุดนี้นั่นเองครับ แต่นอกจากนี้นะครับเลคเวียมเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับอีฟได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากอีฟที่ถูกปรับมาใหม่เนี่ยก็มีลักษณะการใช้งานที่ใกล้เคียงกับเรคเวียมพอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะในส่วนของ Equipment นะครับที่อีฟนั้นจะมีการการันตีครับว่าในทุกๆการโจมตีครั้งที่ 8 นะครับจะทำการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูทั้งหมดบนกระดาน แตกต่างจาก Requiem นะครับที่ในทุกๆการโจมตีนะครับจะมีโอกาส 30% นะครับในการที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องเลือกเอานะครับว่าชื่นชอบลักษณะการใช้งานแบบไหน แต่นอกเหนือจากเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอส Eve เนี่ยจะโดดเด่นกว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดเล็กนะครับในขณะที่ Requiem เนี่ยก็จะโดดเด่นกว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ครับ และสำหรับคู่ต่อมานะครับนั่นก็คือเรเกลกับชาโลนานั่นเองครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเรเกลนั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่เนี่ยได้ดีกว่าครับพอหลังจากที่ทำการกดใช้งาน Active Skill แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ หรือแม้กระทั่งการโจมตีด้วย Chain Combo เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับชาโลนาเนี่ยกลับกลายเป็นตัวละครที่โดดเด่นไปในเรื่องของลูกเล่นครับมีความสามารถในการ teleport นะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยการโจมตีด้วย Chain Combo ก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ไกลจนสุดกระดาน จึงทำให้ชาโลนานั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลแตกต่างจากเรเกลที่จะโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีระยะใกล้เท่านั้นครับ และสำหรับคู่ต่อมานี้นะครับนั่นก็คือมิสทอสกับมิกานั่นเองครับคู่นี้เนี่ยมีหลาย ๆ อย่างที่คล้ายคลึงกันนะครับแต่ก็จะมีบางเรื่องที่เด่นกว่าแบบเห็นได้ชัด แล้วก็บางเรื่องที่ด้อยกว่าแบบเห็นได้ชัดโดยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นมิกาเนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายได้หลายเป้าหมายมากกว่านะครับรุนแรงกว่า แล้วก็มีลูกเล่นที่เยอะกว่านะครับแต่ว่าก็จะด้อยกว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ ซึ่งมิสทอสเนี่ยก็จะโดดเด่นกว่าในเรื่องนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับมิสทอสเนี่ยก็จะถูก drop ความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายในหลายเป้าหมายเนี่ยได้น้อยกว่า เพราะว่าสามารถสร้างความเสียหายได้มากสุดเนี่ยเพียงแค่ 1 เป้าหมายเท่านั้นด้วยการโจมตีด้วย Chain Combo แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมิสทอสเนี่ยก็จะยังคงโดดเด่นกว่ามิกาในเรื่องของระยะการโจมตีที่ไกลกว่านั่นเองครับ สุดท้ายนะครับหลายๆ คนคงจะสงสัยว่าทำไมไม่มีตัวละครธาตุไฟมาเปรียบเทียบกับ Frostfire เลย นั่นก็เพราะว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวละครธาตุไฟในระดับ 5-6 ดาวตัวไหนนะครับที่เป็น sniper และมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับ Frostfire เลยครับ ดังนั้นครับหากใครที่เล่นธาตุไฟอยู่และกำลังมองหาตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายระยะไกลได้หลาย ๆ เป้าหมาย และสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงกับ monster ขนาดเล็กที่ยืนอยู่ในพื้นที่ขนาด 1 ช่องกระเบื้อง ก็แนะนำเป็น Frostfire ครับ สุดท้ายนะครับ หากเราเนี่ยได้รับทั้ง OldSeal แล้วก็ตัวละครในระดับ top tier ประจำธาตุนั้นๆมานะครับแล้วจะเอามาใช้งานยังไงดี จริงๆเนี่ยด้วยความที่เกมนี้นะครับในแต่ละด่านก็จะมี monster หรือว่าบอสที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นธาตุน้ำนะครับ ถ้าผมมีชาโลน่าอยู่แล้วนะครับ แล้วบังเอิญว่าด่านนั้นเนี่ยก็มีแต่บอสขนาดใหญ่นะครับ เราอาจจะเอาเรเกลมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะได้เน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันกับธาตุไฟครับ กรณีที่เราจะต้องเล่นด่านที่มี monster นะครับเป็นจำนวนมาก แล้วก็ยืนค่อนข้างห่างกันเนี่ย เราก็จะใส่มาแต่ Detonator ก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องเอา Frost Fire เนี่ยเข้ามาใส่ในทีมนะครับ เพื่อที่จะได้ทำให้เรานั้นสามารถเคลียร์ monster ขนาดเล็กเหล่านั้นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วก็ยังเลือกไม่ถูกอยู่ดีว่าจะเอา OldSeal ตัวไหนดีนะครับ ให้ วางประเด็นหลักๆเนี่ยไว้ 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือเราอาจจะเลือก OldSeal ตามธาตุที่เราชอบเล่นก็ได้ อย่างเช่นถ้าเราชอบเล่นธาตุไฟนะครับ เราก็อาจจะเลือกเป็น OldSeal ธาตุไฟมาเป็นต้นนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เราอาจจะเลือกจากการที่ธาตุนั้นๆใน ID ของเราเนี่ยยังไม่มีตัว top tier ครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าธาตุน้ำเรายังไม่มีชาโลน่านะครับ เราอาจจะเลือกเรเกลมา แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นครับการเลือก OldSeal ตัวแรกเนี่ยถามว่าสำคัญไหมก็อาจจะสำคัญอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วมีตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะ รวมไปถึงไม่ค่อยจะมีความสนใจใน OldSeal สักเท่าไหร่เนี่ยเราก็อาจจะเลือกตัวไหนที่เรารู้สึกว่าถูกชะตากับเรา <laughs> ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง 425 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ 2 จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ 2 อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้ง 2 ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line @Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ